ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแผน Manager ขึ้นดาวดำซีซั่นที่ 11 นะครับผม อันนี้ผมก็ขึ้นมาอันดับหนึ่งเนาะนี่ขออนุญาตขิงนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวสักพักก็น่าจะลงนะครับ <laughs> เดี๋ยวแผนเป็นไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม อ่ะแล้วนี่คือหน้าตาของแผน Manager ซีซั่นนี้ที่ผมใช้นะครับ จะเป็น 4-3-3 จะคล้ายๆกับซีซั่นไหนสักซีซั่นหนึ่งแหละ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ซึ่งจากที่ผมลองนั่งดูนะครับ คือถ้าเป็นแผนเนี้ย ตัวนักเตะของเราจะกระจุกอยู่แถวตรงกลางใช่ไหมครับ แต่พอเป็นแผนเนี้ย ตรงกลางเนี่ยจะโซนดีมากขึ้นนะครับ ในเกมรับนะครับ แล้วก็ ทางขวาทางซ้ายเนี่ยจะช่วยมาลงเกมรับได้ดีขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคกันเลยนะครับ อ่ะและนี่คือหน้าตาของเทคนิคนะครับ เกมรับจะเป็นกดดันต่อเนื่อง เล่นแนวกว้างเป็น1นะครับ เล่นแนวลึก 10 เกมบุกจะเป็นส่งไกลนะครับ แล้วก็เล่นแนวกว้าง 5 เล่นในกรอบ 4 เตะมุม 3 ฟรีคิก 3 แล้วก็รูปแบบทีมเป็นทุกคนบุกนะครับผม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคนักเตะกันนะครับ และนี่คือหน้าตาของเทคนิคนักเตะนะครับผม ประมาณนี้เลย และนี่คือหน้าตาของหัวหน้าโค้ชที่ผมใช้นะครับ จะเป็นคนจีนคนเดิมคนนี้เลยนะครับ เพราะว่าความสามารถของเขาเนี่ย เพิ่มทักษะให้โกนะครับ เผื่อแบบว่าเวลาเราโดนยิงลูกโทษหรือว่าฟรีคิกหรือ ลูกโหม่งอะไรอย่างเงี้ยผมค่อนข้างเห็นผลนะครับ การใช้โค้ชนี้นะครับ แล้วก็ความแม่นยำในการยิงเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ผมอยากจะขอพูดนิดนึงสำหรับท่านในที่ต้องการแผน Manager นะครับ ผมอยากรบกวนให้ทุกท่านรอผมลงคลิปนะครับ เพราะว่า บางทีการ DM เข้ามาจริงๆผมก็อยากตอบนะครับ แต่ว่า ผม ทำ YouTube เนาะผมก็อยากให้ทุกท่านรอแบบ ชมคลิปที่ผมทำนะครับ ผมไม่ได้ใจจืดใจดำนะครับ แต่แบบว่าอยากให้ทุกท่านติดตามผลงานจากช่อง YouTube ผมอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแล้วก็การรับเพื่อนนะครับ จริงๆผมก็อยากจะรับทุกๆท่านเลยนะครับ แต่ว่าเพื่อนผมมันจะเต็มทุกครั้งเลยครับ ที่ผมต้องเหลือที่ไว้เพราะว่าเวลาผม stream เล่นกับคนดูอะครับต้องมีการ add เพื่อนกันมาเพื่อเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมเลยไม่ได้รับทุกคนเนาะอาจจะรับเป็นบางคนนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็ เป็นกำลังใจกันมาตลอดนะครับ ใกล้ถึง 500 ซับแล้วยังไงก็ฝากทุกท่านกดติดตามด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดติดตาม กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่คือตั้งค่าตัวช่วยที่ผมตั้งนะครับเผื่อบางท่านอาจจะดูนะครับว่าผมตั้งอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเกี่ยวข้องไหม แต่ส่วนตัวผมก็ <laughs> ไม่เห็นผล สักเท่าไหร่นะครับ แต่บางท่านอยากดูผมก็ นี่นะครับ การตั้งค่าตัวช่วย AI นะครับผม แผน Manager ผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผม ถ้าขึ้นดาวดำแล้วฝากคอมเมนต์กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันซีซั่นต่อไปนะครับ สวัสดีครับ